Be on top. Be on top. Be on top. Gotta go. Don't you wanna be
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมี How to นะคะ แต่งหน้าไปมหาวิทยาลัยนะคะ แบบนี้มาฝากกันนะคะ ก็ เอาเป็นแบบว่าสอนเลยเนาะ แบบว่าสำหรับเฟชชี่นักศึกษาหรือว่าใครๆที่อยากจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็ดูลุคนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงว่าแต่งหน้าเยอะก็ควรจะล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นสิวมันจะบุกนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้า ก็ฝาก Facebook ด้วย ก็เข้ามาติดตามกันได้ใน Facebook แก้วนะคะ ก็ไปชม How to ลุคนี้กันเลยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาที่สิ่งแรกนะคะสำหรับนักศึกษานะคะ ที่ขาดไม่ได้คือกันแดดนะคะ เพราะว่า วันวันหนึ่งเราต้องเจอแดดเยอะมาก เพราะว่าต้องเดินไปตึกนู้นตึกนี้นะคะ เดินไปเรียนนะคะสำหรับแก้วแก้วใช้ Minus Sun นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆรองพื้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แต้ม 5 จุดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ
가끔 미친 척 혼자 이쁜 척 내 멋대로 내킨 대로 놀아볼래. 너무 즐거워 너무 재밌어 눈치 볼 거 뭐 있겠어 가는 거야.
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาลงแป้งนะคะ หรือว่ารองพื้นนะคะ ก็ แล้วแต่นะคะว่า ต้องการแบบไหนนะคะ ก็ถ้าต้องการแบบใบหน้าแบบต้องการการปกปิดก็ลงรองพื้นลงอะไรอย่างนี้ไปนะคะ อันนี้จะเป็น BB นะคะ แล้วก็ส่วนถ้าไม่แบบต้องการการปกปิดต้องการแบบเบาๆนะคะ แก้วว่าลงแป้งฝุ่นนะคะ หรือว่าแป้งผสมรองพื้นธรรมดาก็พอนะคะ วันนี้แก้วจะใช้เป็นชีเน่อันนี้นะคะ เป็น แป้งผสมรองพื้นนะคะ
짜릿한 눈길이 와 이런 기분 최고야. 날 말릴 수 없을 거야. 난 턱턱 투정 부릴 것 같은 말과 양이로 날 보지 마. 넌 난 달라. Everything을 새롭게 태어날 거야. 지켜봐.
ค่ะหลังจากลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่คิ้วนะคะสำหรับพาเลตเขียนคิ้วนะคะ แก้วแนะนำนะคะของมิทีนนะคะ เพราะว่าราคาถูกค่ะ แล้วก็สีมีให้เลือกเยอะ ก็คือมีแบบนี้นะคะ สี แล้วก็ สีอ่อนนะคะ วิธีการเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะ วาดข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ
한순간 붐 완전히 붕붕 터질 것 같
จากนั้นนะคะวาดกรอบแล้วก็ทับให้ เต็มนะคะ ก็คือลงเบาๆมือนะคะ
Be on top. Be on top. Gotta go. Don't you wanna be on top? Can't you see that I can't stop? Watch and listen 'cause it's hot, hot, hot. Luxury하게 좀 더 핫하게 변신하고 진한 눈길 받아볼래? 고민 따위 no. 맘에 들면
ค่ะก็เขียนคิ้วเสร็จไปแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการ ที่ตากันบ้างนะคะว่า จะทำยังไงดีนะคะ ตาก็สำหรับไปมหาลัยเราก็ไม่ต้องแต่งเยอะเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วแก้วก็แอบแบบมีแบบคัดเบ้าไปนะคะ บางวันหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ บางวันก็ไม่แต่งเลยนะคะ ก็แล้วนะคะ ก็ใช้สีนี้ ที่เป็นอันนี้ นิดหนึ่งแล้วก็ผสมกับสีที่ไม่มี shimmer ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็มาต่อกันที่ไฮไลท์นะคะ เราก็จะใช้มือเราเนี่ย ไฮไลท์โหนกคิ้วให้แบบ ตาดู โตมากขึ้น ไม่ใช่ตาดูโต ตาดูแบบ มีอะไรแบบมี เงา มีแสง มีสี มีเสียงอะไรอย่างนี้ ไม่เกี่ยวนะคะ มั่ว ก็ นะคะ ก็ค่อยๆทาไปอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ทาตรงหัวตานิดนึงให้ตาดูแบบสดใส ค่ะ หลังจากทาตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์แล้วก็เขียน inner liner นะคะ อันนี้เป็นของ เหมยลินดานะคะ อันนี้ราคา 100 บาท อันนี้ของ Intuit ราคา 199 นะคะ ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนเนาะ ก็วันนี้จะเขียนเหมยลินดาแล้วกัน
같아 쏙 끌려와 느낌이 와 내게
ไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์ คือแบบชอบจริงๆก็จะเป็นไลท์ฟอร์ดนะคะ จะเขียนง่ายเป็นเมจิกแบบนี้ นะคะ ราคาก็ ถ้าหาซื้อได้นะคะ แก้วซื้อ 170 แต่ว่าในวัตสันในอะไรเงี้ยมันจะ 200 กว่าบาทเนาะ ก็แล้วแต่หาดูเอาที่ไหนถูกก็ซื้อ ก็ วิธีการกรีดนะคะ ก็จะ กรีดหางก่อน แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆเติมเส้น ค่อยวาดหางนี้นะคะ ให้มันเท่ากัน ก็เล็งให้มันเท่ากันที่สุดอะปกติมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันหรอกนะคะ แล้วก็ถ้าข้างนี้นะคะ เราก็จะ แล้วก็เชิดหน้าขึ้นนิดนึง นะ ก็วาดปุ๊บมาอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยๆเติม ค่อยๆเติมนะคะ
럭셔리하게 좀 더 핫하게 변신하고 진한 눈길 받아볼래. 고민 따위 no, 맘에 들면 yes, 내 식대로 가는 거야 당당하게. 7 days a day 똑같은 건
พอได้เส้นนี้ก็วัดให้มันเท่ากัน ถ้ายังแบบหนาไม่เท่ากันก็วาดเพิ่ม
나를 색칠하고 싶은 걸. 난 top girl 톡톡톡 튀는 hot girl 반할 걸 녹녹녹 녹아들 걸 매력이 터져 boom 한순간 boom
ค่ะ ก็มาที่ดัดขนตานะคะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ อันนี้ 45 บาท
느낌이 와 내게 와와와 짜릿한 눈길이 와 이런 기분 최고야. 날 말릴 수 없을 거야. 난 top top
พอขนตางอนแล้วเราก็มาปัดมาสคาร่ากันนะคะ
가끔 미친 척 혼자 이쁜 척 내 멋대로 내킨 대로 놀아볼래. 너무 즐거워 너무 재밌어 눈치 볼 거 뭐 있겠어 가는 거야. 7 days a day 더 새롭게 나를 표현해 가슴이 뛰
ค่ะ ก็ตาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูดีกว่าตอนแรกไหม ก็ดูดีกว่าหน่อยหนึ่งอะเนาะ ก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ซีดมากนะ แก้วก็จะใช้สีนี้แล้วกันเนาะ ก็รวมสีมาเลยนะคะ เราก็จะยิ้ม แล้วก็จะปัดให้เฉียงขึ้นสำหรับคนที่มีแก้มแบบอลังแบบนี้นะคะ ก็จะปัดให้เฉียงขึ้น แต่ถ้าคนไม่มีแก้มก็ปัดยังไงก็ได้ มันก็ดูสวยอะ
날 말릴 수 없을 거야. 난 턱턱 투정 부릴 것 같은 말과 양이로 날 보지 마. 넌 난 달라. Everything을 새롭게 태어날 거야. 지켜봐.
난 top girl 톡톡톡 튀는 hot girl.
ค่ะก็ปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อมานะคะ ที่จริงก็ทาปากก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้แต่ว่าเผื่อว่าใครอยากมีดั้งนะคะ ก็จะมีวิธีง่ายๆมาฝากก็คือเป็นวิธีง่ายๆเลยก็คือใช้ palette เขียนคิ้วเดิมนะคะ ก็จิ้มนิดเดียวนะคะสำหรับสีน้ำตาลนะคะเราก็จะมาลงตรงนี้ อย่างนี้นะคะ คือไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวจะเป็นแบบสันเขื่อนอะไรอย่างนี้เอาแบบอ่อนๆนะคะ อ่อนมากๆเลยเนี่ยก็ลงแบบเส้นลงมานี้ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ย กดนะคะ กดแล้วก็ลากลงมา กดแล้วก็ลากลงมานะคะ อันนี้คือแต่งหน้าไม่ธรรมชาติละมั้งก็แบบว่าจะเต็มไปมหาลัยแล้วกันแบบดูเหมือนไม่ได้แต่งแต่ก็คือแต่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ก็มีสักหน่อยเพราะว่าเราเติมสันเราก็ต้องไฮไลท์ให้มันดูโด่งดูเด้งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของมิทีนนะคะ มิทีนเซ็กซี่ชิคนะคะ แบบนี้ ไฮไลท์ขาวนะคะ อันนี้ราคาไม่ถึง100หรอก ก็แต้มไปเงี้ย นิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ปาดมาลงตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็บนนี้ ค้างด้วย จากนั้นก็เกลี่ย
No 맘에 들면 yes 내 식대로 가는 거야 당당하게. 7 days a day 똑같은 건 정말 따분해 느낌이
ค่ะเราก็แต่งกันไปได้จะเสร็จแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายคือลิปนั่นเองนะคะ ที่จะมาแนะนำอันนี้จะเป็นเซเว่นทีนเป็นแบบนี้นะคะ ต้องไปซื้อตอนลดราคานะคะ อันนี้ซื้อมา 125 บาทนะคะ ก็จะมี 5 สีเลยอันนี้นะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆกลอส แล้วก็ถ้าอยากไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นเล็บร่อนเนาะ แบบรุ่นไหนก็ได้แล้วแต่สีไหนที่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องสีแรงมากไปมหาลัยก็ไม่ต้องแรงมาก แล้วแต่ถ้าอยากแรงก็ได้ไม่มีใครว่าเราอยู่แล้วตัวเรานะคะ ก็อันนี้เป็นแล้วก็หรือไม่แบบเบาๆนะคะ ก็คือทาลิปมันจบ อันนี้ของมิทีนเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็ทาไปก็จบนะคะ หรือ ก็คือถูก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 นะคะ ก็สำหรับลิปอันนี้คือเคยพูดไว้เยอะมากนะคะสำหรับซีเวียนานะคะ ก็คือเป็นลิปแท่งละ50 บาทนะคะ ซื้อที่อนุสาวรีย์ได้มีเยอะนะคะ หรือจะถูกกว่านั้นสำเพ็งไปเลยนะคะ25 บาทนะคะ แต่ก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น อันนี้จะเป็นสีแบบเยอะๆ สีแบบแป่นๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสีอ่อนๆมันก็มีนะคะ แต่แก้วหาไม่เจอนะคะ ก็สำหรับลุคนี้ที่จะลงก็จะ ไม่แจ่มมาก ก็คือจะลงสีแดงอะไม่แจ่มยังไง ก็คือจะลงข้างในเป็นปากอ้ำอะไรอย่างนี้ แต่คือหน้าไม่ให้ ก็อยากปากไฟแบบอ้ำนะคะ ก็คือลงไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ ก็แล้วก็จะมากลบสีด้วยพวกสีชมพู จากพาเลตนี้ก็จะใช้สีชมพูนี้นะคะ จริงใช้มือทาก็ได้ ไม่ต้องแบบเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ เหมือนจะแต่งหน้านางงาม
내게 와와와 짜릿한 눈길이 와 이런 기분 최고야 날 말릴 수 없을 거야 난 tough tough girl 투정 부릴 것 같은 말과 향기로 날
ก็ได้แล้วนะคะ ลุคสำหรับไปมหาลัยนี้
새롭게 태어날 거야.
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to แต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะคะ ก็สุดท้ายก็ขออีกทีนะคะ ฝาก Facebook แก้วด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
반할 걸 no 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 녹아들 걸 매력이 터져 붐 한순간 붐 완전히 붐 터질 것 같아. 쏙 끌려와 와 와 느낌이 와 내게 와 와 와 짜릿한 눈길이 와. 이런 기분 최고야. 날 말릴 수 없.